สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันศุกร์นะคะ อืม วันนี้นะคะ ก็มีความสุขนะคะ ความสุขแบบร้อนๆเนาะ ความสุขแบบร้อนๆ แบบร้อนๆน่ะนะ อืม วันนี้คุณครูก็เป็นโรคขยันนะคะ อืม วันนี้ความสวยของคุณครูหายไป นางจักรแลน อย่ามาหัวเราะคุณครูเด้อ เนี่ย คุณครูอันเกี่ยวหญ้า เออ จ้างคนตัดหญ้าไม่มาตัดให้ก็เลย เอาเกี่ยวเกี่ยวเองไม่มีเครื่องตัดหญ้าเนาะ อืม ใช้เครื่องตัดหญ้าไม่เป็นแล้วก็กลัวด้วย เออ ฮ้อน พักตอนนี้นะ ซื้อน้ำมันโกโก้ เออ กินไม่หมดเมื่อวานนี้ก็เลย แช่ตู้เย็นไว้ก็อ่านช่วยได้เอามากินต่อ โอ้ยไข่แน่จักหน่อย อืม ไปเกี่ยวหญ้าต่อก่อนเด้อ เออ คุณอามองเกี่ยวก็ได้ อ่า ได้หนึ่งแจ ได้แจหนึ่ง ภาษาญ้อได้แจหนึ่ง เออ ได้หนึ่งเงิน อ่า ได้ข้างๆกำแพงนะคะ เออ เว้านำเพื่อนคนไทยอันนี้ค่ะ เออ ค่ะดิ เออ ไข่แหน่บันนี้หัน เออ ก็สะอาดขึ้นเนาะ เออ ก็จะมีแสงแดดอันส่องพื้นดินให้ดินแห้งเนาะ เออ ก็จะหญ้าก็จะไม่อัน ก็จะไม่อันงามมาก เออ ก็จะบ่งามหลาย ก็จะ ก็จะไม่อันงามเนาะ เออ แต่ก่อนนะโอ้ยรกเหมือนป่าดงดิบ เหมือน เออ ป่าหญ้าดงดิบ เออ เว้าแบบแบบนั้นแหละ เออ แบบนี้ยังทางฟากผีได้ เออ ฟากผีอย่างน้อยนึง จ้างคนตัดหญ้ากับบ่หมา เข้ารวยบ่ เข้าบ่อยากได้เงินบ่นี่ เออ หรือว่าอัน หรือว่าคนจ้างจ้างน้อยก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เออเออ อ่า จ้างถูกเขาก็ไม่มาเนาะ เออ เงินก็หายากเนาะ จ้างแพงก็บ่มีเงินจ้างเลยเนาะ เออ คนรับจ้างก็อยากได้เงินเยอะๆ เออ เดี๋ยวถูกลอตเตอรี่ก็เด้อ รางวัลที่หนึ่งก็เด้อ จะจ้างมาครั้งละหมื่นดอก อืม ไม่จ้างดอกร้อยสองร้อยนี่ มันไม่อยากได้เงินครูครูพรเนาะ เออ อยากให้ครูพรออกกำลังกายเนาะ อยากให้ครูพรหมั่นเนาะ อยากให้ครูพรเป็นคนขยันเนาะ เออ ขอบคุณหลายๆ ที่อันซอยให้เป็นคนขยัน เออคุณ เอาเอาหลายเพิ่นสั่งแค่นี้แหละ เออ นางจักรแลนเอ้ย นางเอมี่เอ้ย มาหัวเราะน้ำครูแน่ <laughs> โอ้ย เสียงหัวเราะคุณครูนี่ ปานนางมารเนาะ ครูสิมีเรื่องสิเว้าให้ฟังนี่นะ ครูลืมสะอันสวยข้าว ครูลืมสายข้าวนี่นะ ครูลืมตักข้าวนี่นะ ลืมสวย ลืมสวยข้าวนี่นะ โอ้ย ครูเราเอาอันนึ่งข้าวสุกแล้วครูเราลืมสายข้าว ลืม ลืมเอาข้าวนี่ เออ ออกจากอันหวดและมวยนี่พุ่นน่ะ แข็งกึกดักบัดเนียน โอ้ย พี่น้องเอ้ยเป็นตะยะหัว อัน เอาหม้อเอาอันหวดข้าวมาตั้งไว้แล้วบัดนี้หันเราลืมบัดนี้หันโอ้ย หัวเราะซ้อยครูเนี่ย <laughs> โอ้ย ขนาดเนาะ ลืมป่านนี้ โอ้ย อันบ้านครูหันไม่มีเตาแก๊สเด้ครูขี้ลืมได้นี่เห็นบ่ อัน ครูนึ่งข้าวเสร็จแล้วครูเอามาตั้งนี่ลืมเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนี่ข้าวแข็งเลย โอ้ยเป็นตะยักหัวเนาะ เบิ้งครูเอาอัน ไม้กระด้ามควัดเบิ้งดู ปาดแข็งปานอย่างพี่น้องเอ้ย <laughs> ครูใช้วิธี อ่า ส่วยเขาแบบนี่ได้ขาหัวเลยได้ เออ ไม่ได้ซื้อมาอันนั้นน่ะ อันที่เป็นที่รองอันที่เหมือนกระด้งหนนะเออป้าดหนักจักรแล่นเอ้ยแข็งปานหยัง <laughs> กูพอจะหัวเด้ โอ้ยเนาะประเทศไทยจงเจริญเออ ซ้ำนี้แหละขึ้นจะหัว อันครูกินข้าวเสร็จแล้วครูก็จะไปอันลงอัน ข้อมูลอัน คัดกรองเด็กยากจนเด้อบัดนี้หันผู้ปกครองเอ้ย อันคำแม่นครูเว้าในไลน์กลุ่มหัน ครูเว้าหลายหันเออหรือว่าอ่าพูดไม่ถูกใจผู้ปกครองบางคนก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะเพราะว่าครูจะพูดความจริงทุกเรื่องนะคะคุณครูจะไม่ ไม่พูดจากความคิดเห็นนะคะอ่าอ่าครูไม่ได้ตั้งใจอ่าพูดเยอะนะเออ <laughs> พูดพูดเยอะบ่เยอะก็ว่าเต็มมันเต็มอ่ามีแต่เจ้าของเว้าเนาะในไลน์กลุ่มกันเลยเนาะเอออย่าถือสาคุณครูเด้อ นางจักรแลนนางเอมี่ มากินมะเขียบน้ำครู มากินน้อยหนากับครูค่ะมามาอ่าน้อยหนาหนึ่งต้นคุณครูไม่ได้ปลูกไม่ได้ตั้งใจปลูกนะคะ มันเกิดเองเนาะเออมันเกิดเอง มักต้นนั้นอัน มามาเขียบต้นนี้ครูพรจะให้ชื่อว่าอัน นางบุญรอดเนาะ <laughs> คุณครูไปเกี่ยวหญ้าเออข้างรั้วแล้วก็เห็นต้นน้อยหนาแล้วคุณครูก็ เออมันมันคือแบบว่าเราไม่ได้ปลูกเนาะมันไม่รู้จะเป็นพันธุ์อะไรเนาะคุณครูก็เลยเอาเกี่ยวน่ะตัดมันทิ้งแล้วนะอืม แต่ว่ามันก็โตขึ้นมานี่โตจนได้กินนั่นลูก ได้กินหมากได้กินผลของมันนี่ป้าสุเจ้าเอ้ย นางบุญรอดนี่อันต้นน้อยหนาอัน นางบุญรอดนี่โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น มันออกมากให้กินป้าดมาเด้อมาเด้อนางเอมมี่ อันแน่คุณไทยแลนด์ คุณนันอืม คุณคุณไอคิวคุณเซเว่นมาเด้อมาเด้อมาเด้ออันนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทั้งหลายมากินน้อยหน่ากับคุณครูนะคะ อันมากินมะเขียบเด้อภาษาหยอนี่มะเขียบเด้อเพื่อนคนไทยฟังบ่ออกก็ถามเด้อแชทเข้าไปในข้อความส่วนตัวนะคะว่าหมากเขียบภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะ <laughs> เว้าให้หัวเนาะสุเจ้าเนาะ <laughs> ข่อยแฮงเมื่อยเด้ เกี่ยวหญ้าเนาะค่อยอันครูพรจ้างคนตัดหญ้า ปรากฏว่าไม่มา อืม ครูพรก็ คันแค้วโอ้ยครูพรก็อัน อันนั้นเนาะอืมเป็นโรคขยันเลย จัดการเกี่ยวหญ้าแล้วก็ อ่าไปอ่าไปยืนอยู่เมื่อยหลายก็เลยไปยืนอยู่ต้นนั้นข้างต้นน้อยหนา ปรากฏว่าลูกน้อยหนาหล่นลงมา นี่น่ะมากมันสุกนี่นะหล่นลงมานี่นะมันกินได้เหรอได้นี่ กินได้ทันทีได้นี่ มันสุกได้นี่ นี่อ่ะมือถือกล้องข้างหนึ่งนะจะบีบเพื่อเบิ้งนี่เห็นบ่นี่อืมเห็นบ่มาได้นางเอมมี่ได้ นางอันจักรแลนได้มากินน้อยหนาจากคุณครูนี่ อันนี้หั่นสุกกินได้เลย อันนี้หั่น เดี๋ยวแกะเฮอเบิ้งเด้อ นี่เด้นี่เด้นางเอมมี่นางจักรแลนนี่เด้สุก กินได้เลย กล้องสั่นนิดนึงนะคะ อ่าคนจับนี่ เมื่อย เออ เมื่อยเฮ็ดเวียกหลายเมื่อย เออ ไม่ได้ตั้งใจขยันนะ เออ แบบว่าจ้างอันคนตัดหญ้านะ มันบ่มานะ ก็เลยอันทำเองเลยเนาะ ใช้อัน เครื่องมือแบบโบราณใช้เกี่ยวนะคะ เออ เนี่ย เอามากินเด้อมะเขียบครูพรนี่ พุ่นน่ะมะเขียบอันซื้อมะเขียบซื้อต้นมะเขียบต้นนี้ครูพรให้ชื่อว่านางบุญรอดเออครูพรตัดมันทิ้งแล้วนะ แต่ว่ามันก็โตให้กินหมากกินผลนี่ เออมื้อนี้อันพอแค่นี้เด้อมื้อนี้หั่นเอออ่ะอ่ะอ่ะ กินมะเขียบก็เด้อ